วันนี้สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับนี่เลยครับตัวท็อปของเรา Stormtrak นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ bi-turbo เรามาดูความพิเศษกันครับ อันนี้ก็จะได้กระจังหน้าสีเป็น No Black นะครับ ครับผม พร้อมไฟ matrix ปรับสูงอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติ อันนี้ก็จะได้ครบเลยนะครับเป็นตัวท็อป กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันครับนี่ครับเซ็นเซอร์จะมีอยู่ทุกจุดรอบคัน แล้วก็มีกล้องรอบคันอันนี้ก็มีมาครบแล้วแต่ตัวนี้คือตัวท็อปของเรา มีครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับผมคันนี้ก็จะได้ เริ่มต้นกันที่นี่เลยก่อนเลยครับ พวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะครับ เป็นพวงมาลัย39สปอร์ตด้ายแดงนะครับ หน้าจอก็จะได้หน้าจอ ดิจิตอลนะครับเต็ม คอนโซลเลย พร้อมหน้าจอกลางเป็น หน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับหน้าจอใหญ่เลย พร้อมแอร์อิสระซ้ายขวาปรับอัตโนมัติ สามารถแยกอิสระได้คนนั่งข้าง ร้อนก็อยากจะปรับให้เย็นกว่าก็ได้หรือว่าคนขับ อยากจะหนาวแล้วอยากจะให้อุณหภูมิมันสูงหน่อยก็ปรับได้แยกกันได้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นตัวท็อปมันก็จะเป็น e-shifter นะครับ สำหรับ Stormtrak ก็เดินด้ายแดงเหมือนกันนะครับดูความหรูหรา แล้วก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีระบบช่วยจอดด้วยนะครับเทียบข้าง สามารถ เข้าซองหรือว่าจะเทียบข้างได้หมดนะครับระบบช่วยจอดอัตโนมัติอัจฉริยะอัตโนมัติ แล้วก็ มีที่ชาร์จ Wireless Charging นะครับ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย นี่ครับที่เก็บจะมี2อัน นะครับแยกมา สามารถเก็บของได้แช่เย็นได้ มาดูที่ประตูก็เป็น ที่พับกระจก กระจกก็จะเป็นแบบว่า ออโต้4บานเลยนะครับสามารถปรับได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่เบาะ ก็จะไปเขียนว่าเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับของ Stormtrak ที่หลังเบาะก็จะเขียนว่า Stormtrak ปักด้ายแดง Stormtrak ไว้ให้แล้ว สวยๆเลย โอเค ก็เบาะหลังก็กว้างขวางนะครับ มี สามารถปรับแอร์ ได้นะครับมีแอร์แยกของด้านหลังนะครับแล้วก็มีไฟ 230 โวลต์ให้สำหรับคนที่จะใช้เสียบ 230 โวลต์มีแล้วก็มี USB-C USB ครบ ทั้งระบบนะครับ โอเค สำหรับ Stormtrak ก็จะได้นี่มานะครับ roller นะครับ ก็สามารถขยับได้ กระบะฟอร์ดของเราความพิเศษก็มีทางนี้อีก นี่ครับเบามากเพราะว่าจะมีตัวช่วย ซับแรงนะครับทำให้น้ำหนักเบา นี่ครับ ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ก็มีให้นะครับ แล้วก็ 230 โวลต์ก็มีให้นะครับสำหรับคนที่ออกงานหรือออกจากตั้งแคมป์อยากมีไฟฟ้าใช้ก็นี่เรามีให้ แล้วก็คนทำงานก็มีไม้บรรทัดวัดงานให้นะครับสำหรับคนเอาไปใช้ทำงานเนาะ ออกเข้าไซต์งานนี่ก็มี ไม้บรรทัดให้เรียบร้อย อันนี้ก็เหมาะสมกับคนที่ ใช้ทั้งชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่า จะใช้ในการทำงานก็ได้ขนส่งได้ แล้วก็ใช้เป็น ขนคนได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คันนี้ก็พร้อมทุกอย่างนะ นี่คือตัวท็อปของเราแล้ว แต่จะเป็นตัวท็อป 4x2 นะ คันนี้จะเป็นขับระบบขับ 2 ขับหลังนะ ไม่ใช่ตัวขับ 4 คันนี้ก็ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะ เป็นตัวท็อปที่ราคาไม่แรงมาก โอเค ถ้าใครสนใจคันนี้ก็มาเยี่ยมชมได้ที่ Ford รุ่งเจริญ นวมินทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครสนใจติดต่อเซลล์นะก็ติดต่อมาได้ที่ 0831091056 นะครับ ติดต่อมาได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ